ก็สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกโค้ดใหม่นะครับ มีอยู่โค้ดหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย ก่อนอื่นเลยก็ให้ดู ID ผมก่อนเลยนะ ชื่อว่า Kitwafiew นะครับ เวล103 ID 353256 นะครับ เซิร์ฟเวอร์1ลูฟี่ มาดูโค้ดกันเลยโค้ดก็คือไซรัปวิลเลจ 30K นะครับ ซึ่งผมใส่ไปแล้ว มาดูของกันเลย อันนี้นะครับ ก็จะมีกล่องอันนี้ด้วย สุ่มหาพวกเงินกับXP นะครับ XP ของตัวละคร แล้วก็มีสุ่มนี้ด้วย มีลุ้น SS นะครับ 1,500 เพชร Lucky Spin Chip 10 อัน แล้วก็ Stone 2,000 นะครับ อันนี้ก็เขาก็เพิ่งแจกเมื่อกี้เลยนะครับ สามารถไปรับได้เลย ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย